ครับ ทำอะไรหรือทำอย่างไรหรือใช้อะไรเราถึงจะเพิ่มคุณภาพไข่ได้นะครับ ก็หลักๆแล้วเนี่ยถ้าโดยภาพรวมนะครับ ถ้าในฝั่งของผู้หญิงนะครับ อันที่หนึ่งก็คือเรื่องของน้ำหนักนะครับ ผมคนไข้ที่มีภาวะน้ำหนักเกินนะครับ ถ้าเป็นคนไทยหรือคนเอเชียก็เกิน ยี่สิบห้า เอ้ย ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า บี เอ็ม ไอ นะครับผมพวกนี้เนี่ยอาจจะทำให้มีโอกาสเกิดการแท้งได้ง่ายนะครับ เพราะเนี่ยอาจเราต้องลดน้ำหนักลงมานิดนึงนะครับผมอันที่สองคือการใช้แอลกอฮอล์หรือการสูบบุหรี่นะครับ ก็จะมีผลต่อคุณภาพไข่ หรือการใช้ยาเสพติดบางอย่างนะครับ ก็จะมียาเสพติดส่วนนี้แหละก็จะมีผลกันกับคุณภาพไข่ทั้งหมดนะครับผมยิ่งปัจจุบันก็จะมีเรื่องของการใช้ กัญชานะครับ พวกนี้ก็จะมีผลค่อนข้างชัดว่าอาจทำให้คุณภาพไข่ลดลงนะครับผม ในส่วนของยาบำรุงนะครับ หลักๆเลยที่ต้องกินเลยนะครับหนึ่งก็คือโฟลิกนะครับผมอันที่สองนี่ก็เป็นโคเอนไซม์ คิว เท็น นะครับ ซึ่งโคเอนไซม์ คิว เท็น เรามีข้อมูลค่อนข้างชัดว่าจะช่วยลดโอกาสที่ ลูกมีความผิดปกติของโครโมโซมได้ประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมและอย่างวิตามินอื่นๆนะครับที่สามารถใช้ได้เช่น แอล-อาร์จินีน นะครับผมวิตามิน อี นะครับผม หรือเพราะว่าตัว แอล-อาร์จินีน เนี่ยพวกนี้ก็จะในคนไข้ที่มีไข่น้อยนะครับก็จะมีเขาเรียกว่ามี blood มีเลือดนะครับไปเลี้ยงรังไข่เนี่ยอาจจะลดลงกว่าปกตินิดหน่อยนะครับผมการใช้ แอล-อาร์จินีน เนี่ยทำให้มีการสร้างไนตริกออกไซด์นะครับผมหรือพูดง่ายๆคืออาจจะเป็นสารที่ทำให้หลอดเลือดมีการขยายตัวนะครับเลือดลมก็จะไปเลี้ยงรังไข่ได้ดีขึ้นนะครับการกระตุ้นไข่อะไรก็จะได้เขาเรียกว่าประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับผมส่วนอย่างอื่นเช่นเรื่องของการ ใช้ สารสกัดจากผึ้งนะครับไม่แนะนำนะครับเพราะว่ามันมีสารหลายๆอย่างมากเกินไปแล้วก็มีรายงานว่าใช้แล้วมีอาการแพ้ได้ค่อนข้างง่ายนะครับอันนี้ก็ประสิทธิภาพในเรื่องการเพิ่มคุณภาพไข่ไม่ชัดเจนนะครับผมอีกอันนึงที่อาจจะ เริ่มมีการพูดถึงกันเยอะขึ้นนะครับก็คือในเรื่องของ เอ็น เอ ดี พลัส นะครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการฉีดหรือแบบการกินก็อาจจะเพิ่มเรื่องของคุณภาพไข่ได้นะครับแต่ว่าต้องรอการศึกษาเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยนะครับเพราะโดยส่วนใหญ่เนี่ยข้อมูลจะมีในหนูนะครับในที่เกี่ยวกับการเรื่องเพิ่มคุณภาพไข่นะครับผมส่วนยากินเนี่ยก็มีข้อมูลมาแล้วก็จะช่วยในเรื่องของ เรื่องของ anti aging เป็นหลักนะครับผม คราวนี้ในเรื่องของ ยากระตุ้นไข่นะครับผมโดยภาพรวมเนี่ยไม่ได้มีผลกับคุณภาพไข่เท่าไหร่แต่ว่าโอเคในคนไข้ที่เคยใช้ยากระตุ้น แบบ ตัวเดียวมาก่อนแล้วไข่โตไม่ดีหรือว่าคุณภาพไม่ดีเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราต้องใช้ร่วมกันกับ ยากระตุ้นสองชนิดเช่นอาจจะใช้ recombinant เอฟ เอช เอช หรือร่วมกับ recombinant แอล เอช เป็นต้นนะครับบางคนก็จะได้คุณภาพไข่ที่ดีขึ้นนะครับผมขอบคุณครับ
Success you can trust.